ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอนที่ห้าสิบเจ็ด อินทั่วซีเพิ่งปล่อยอัลบั้มวิทยูได้ไม่ถึงสัปดาห์งานแฟนมีตติ้งที่เมืองเอ็กก็กำลังจะเริ่มขึ้นใครจะไปรู้เวลาเพียงข้ามคืนจะเกิดข่าวอื้อฉาวของเขาขึ้นมากมายขนาดนี้สองปีก่อนพ่อของฉินวซีป่วยหนักทำให้เขาถอนตัวออกจากรายการเสียงแห่งอนาคตอย่างกระทันหัน ทำให้วุ่นวายไม่น้อยหลังจากนั้นทุกคนต่างก็รู้ว่าฉันทั่วซีอยู่ตัวคนเดียวการศึกษาก็แค่มัธยมปลายไม่ได้เรียนสูงอะไร สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความลับทว่าสิ่งที่ทุกคนคิดไม่ถึงก็คือพ่อของฉินนั่วซีนั้นเป็นเพียงพ่อบุญธรรม และแม่แท้ๆของเขาก็คือเหอหานเชียนเมื่อพูดถึงนักร้องสาวเหอหานเชียนพูดถึงรูปร่างหน้าตาแล้วถือว่าอยู่ในระดับเทพธิดาอีกอย่างเสียงร้องของเธอก็กินใจมีแฟนคลับที่จงรักภักดีต่อเธอมากมายเป็นนักร้องสาวที่โด่งดังที่สุดในตอนนั้นและเคยเป็นลูกศิษย์หญิงที่อาจารย์ไปภูมิใจที่สุดแต่น่าเสียดายที่เหอหานเขียนกลับไปเป็นมือที่สามของมหาเศรษฐี ทำลายงานแต่งและครอบครัวของคนอื่นท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของประชาชนและแรงกดดันหลายๆทางเหอหานเชียนจึงต้องเก็บตัวจนมีข่าวลือว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้ารุนแรงหลายเดือนต่อมาเหอหานเชียนทิ้งเซเลนส์ไว้ให้แฟนคลับเป็นเพลงสุดท้ายจากนั้นเธอก็ฆ่าตัวตายเนื้อเพลงประยายถึงคนที่เงียบขนเหมือนคนเป็นใบ้ที่ได้เรี่ยวแรงจะไปอธิบายอะไรบ่งบอกความรู้สึกผิดของเธอและแฝงด้วยความสิ้นหวังลึกๆที่ฟังแล้วน้ำตาไหลในขณะที่ทุกคนรุมประณามเธออยู่นั้น พวกเขาก็รู้สึกเสียดายชีวิตวัยรุ่นและความสามารถของเธอเช่นกันจนวันนี้ใครจะให้ ปาคิดว่าก่อนฆ่าตัวตายเหอหานเชียนจะมีลูกชายหนึ่งคนฉินวซีเป็นลูกของหญิงชู้ไม่เพียงเท่านั้นรสนิยมทางเพศของฉันนวซีก็ถูกเปิดเผยว่า เขาเป็นพวกรักร่วมเพศสมัยมัธยมปลายเขาดรอปเรียนกลางคันเพราะแอบรักเพื่อนสนิทอย่างเฉินตงห้าวรักเขาข้างเดียวจึงต้องจากไปอย่างเจ็บปวดเสียงร้องและความสามารถของฉินท่า วซีเป็นของจริงแต่เขาชุบตัวเป็นคนใหม่ ที่ไม่มีเบื้องหลังอะไรหลังจากเดบิวต์แล้วก็ราบรื่นมาโดยตลอด ส่วนภูมิหลังก็ใช้ประโยชน์จากผู้บริหารระดับสูงของช่างหวนตอนที่หยางอันอวีเห็นข่าวอื้อฉาวที่ปล่อยออกมาเมื่อคืนนี้เขาถึงกับทำอะไรไม่ถูกบรรดาชาวเน็ตคนอื่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงข่าวพวกนี้มีทั้งข่าวเท็จ และข่าวจริงแต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรมันก็เกิดผลกระทบต่อฉันโน่ไปแล้วเกิดข้อพิพาทกันขึ้นทันทีแม้แต่แฟนคลับบางส่วนของฉันโน่ซีก็ยังหวั่นไหวหลายคนกลายเป็นแอนตี้แฟนโดยเฉพาะพวกที่อายุน้อยๆและสาวๆที่ชะม้อยชะไม้ตาใครจะไปคิดว่าผู้ชายที่ตัวเองอยากแต่งงานด้วยจะชอบผู้ชายด้วยกันคู่กรณีอีกคนของเรื่องรัก รักร่วมเพศอย่างเฉินตงห้าวไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆแต่แฟนคลับของเขากลับรู้สึกปวดใจกับเขาตรงอ่าวของพวกเราเป็นผู้เสียหายฉันนวซีไร้ยังอายคอยก่อกวนเขามาตลอดตอนนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเย็นชากันขนาดนี้ ต่อ งอเป็นเพราะสมัยมัธยมปลายแน่ๆฉันนั่วซีนั่นทำอะไรไว้กับตงห้าวของพวกเราบ้าง จึงเป็นโคจืออาทั้งๆที่ตอนนั้นตงอ่าวได้ที่สองของรายการเสียงแห่งอนาคตแต่ช่างหวนกลับสนับสนุนแต่ฉินนั่วซื้อมาตลอด ถ้ามีเบื้องหลังต้องเรียกร้องความยุติธรรม พวกเขาเริ่มตำหนิและโจมตีฉินนั่วซีแม้กระทั่งสื่อของช่างหวนเองในตอนนี้จู่ๆหวงชวนก็โพสต์เวยปอที่มีความหมายคลุมเครือออกมาหวงชวนวี หวังว่าจะเป็นธรรมกับพวกเราหน่อยนักเมื่อเป็นเช่นนี้แฟนคลับของหวงชวนก็เลยได้รู้ว่าสถานการณ์ระหว่างเขากับเฉินตงห้าวนั้นก็ไม่ต่างกันขาดโอกาสดีๆเสมอมาความนิยมก็เพิ่มขึ้นช้าเพราะแบบนั้นบางคนก็เข้าร่วมกลุ่มแฟนคลับเฉินตงห้าวให้กำลังใจเฉินตงห้าวโจมตีฉินนั่วซีฉินนั่วซีก็เงียบมาตลอดไม่มีเสียงงอใดๆช่างหวน Official ก็ไม่มีท่าทีอะไรปล่อยให้ข่าวจริงบ้างเท็จบ้างเหล่านี้ถูกเผยแพร่ต่อไปเมืองเอ็กในห้องพักของหยางอันอวีเวลาแบบนี้หยางอันอวีไม่มีสมาธิถ่ายหนังเลยเขาร้อนใจมากไม่เพียงแต่โทรหาฉินนั่วซะ นี่ไม่ติดแต่อย่างเจวี่พี่ชายเขาก็ปิดเครื่องเหมือนกันเห็นอย่างนี้แล้ว ทั้งกัวก็ขมวดคิ้วคุณชายจริงๆผมโทร หาประธานอย่างไม่ติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทางนั้นปิดเครื่องตลอดเลยได้ยินแบบนั้นหยางอันอวีทำได้เพียงวางมือถือลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่นักชีเซนเดินเข้ามาในห้องพอดีก่อนจะพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเช้านี้ฉันได้รับประกาศว่าประธานอย่างไม่ค่อยสบายต้องการพักผ่อนไม่อยู่ได้มอบหมายให้คุณลุงคนโตดูแลบริษัทชั่วคราวในช่วงที่เขาอะไรนัก หยางอันอวีหน้าถอดสีทั้งกัวเองก็ตกใจไม่น้อยแปลกมากทำไมจู่ๆประธานอย่างถึงป่วยได้ต้องเกิดความขัดแย้งขึ้นในตระกูลอย่างแน่ๆหยางอันอวียกมือนวดขมับเขาปวดหัวขึ้นมาอีกแล้ว เรื่องไม่คาดฝันและความวุ่นวายทั้งหมดมารวมกันแบบนี้คนที่อยู่เบื้องหลังคงวางแผนมานานแล้วแน่ๆครั้งนี้ไม่เพียงแต่ฉินนั่วซีแม้แต่หยางเจวี่ก็ถูกจัดการด้วยงั้นหรือหยางอันอวีสูดหายใจลึกเขานึกถึงคนที่จะได้รับประโยชน์ที่อาจอยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้เฉินตงห้าวหวงชวนคุณลุงคุณอาตระกูลหยาง ยังมีคนอื่นหรือมีวัตถุประสงค์อื่นอีกไหมนายเห็นหยางอันอวีหยิบมือถือขึ้นมาอีกชีเซนก็เริ่มรู้สึกไม่ปกติเสี่ยวอารีนายจะทำอะไรพี่ฉีไม่ว่าจะยังไงผมก็จะสนับสนุนนวดซีผมเชื่อในตัวเขาอิมผมก็ด้วยถังกัวก็พยักหน้าไม่มีใครเลือกชาติกำเนิดและครอบครัวได้หรอกอีกอย่างเป็นพวกรักร่วมเพศแล้วยังไงพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเรื่องรสนิยมทางเพศเป็นเรื่องที่ควรทำความเข้าใจและให้ความเคารพชีเซนชะงักค้างเห็นพวกเขายืนหยัดขนาดนี้จึงทำได้แค่เกลี้ยกล่อม ช่างเถอะเสี่ยวอวีนายอยากทำอะไรก็ทำไปเลยจากนั้น หยางอันอวีก็โพสต์เวยป๋อหยางอันอวีวีสู้สู้ ก็เหมือนเพลงนั้นของนายพวกฉันจะอยู่ข้างนายเองฉินนิ้วซีเขาแท็กฉินนัวซีเพื่อแสดงว่าตนเองสนับสนุนเต็มที่ผ่านไปไม่กี่นาทีกุลิสวีก็แชร์โพสต์นี้ออกไปแสดงความรู้สึกอย่างกล้าหาญว่าจะยืนอยู่ข้างๆเพื่อนพอมีสองคนออกโรงปกป้องบรรดาแฟนคลับที่รักฉินนัวซีจริงๆก็มีแรงฮึดสู้พวกเขาโจมตีสื่อที่ไม่ดีและพยายามหาหลักฐานมาพิสูจน์พวกเขาเชื่อมั่นและสนับสนุนฉินนัวซีและหวังว่างานแฟนมีตติ้งที่กำหนดไว้จะจัดขึ้นเหมือนเดิมถึงเวลานั้น จะได้ให้ฉินนั่วซีได้พูดความจริงแต่พอหกโมงเย็นทาง Official แถลงข่าว ยกเลิกงานแฟนมีติ้งหลังจากนั้นก็ไม่มีโฆษณาและอีเวนต์ของฉินนั่วซีอีกเลยของของเขาร่วงลงจากอันดับหนึ่งอลงไปอยู่อันดับสิบนอกจากแฟนคลับเขาจริงๆแล้วแฟนคลับส่วนใหญ่ก็ไม่พอใจพวกเขารู้สึกว่าเก็บตัวเหมือนเหอหานเชี่ยนแม่แท้ๆติดค้างไม่ให้คำอธิบายกับพวกเขาผ่านไปอีกหนึ่งวันคืนนี้ราวสี่ทุ่มหยางอันอวาลอง โทร ไปหาสินในที่สุดเขาก็รับสายหัวซีนายโอเคไหมตอนนี้นายอยู่ที่ไหน หยางอันอาถามด้วยความร้อนใจ จะอยู่ที่ไหนได้บริษัทไม่ให้ฉันทำอะไรเลยต้องหลบอยู่แต่ในโรงแรมฉันนั่วซีฝืนยิ้มเสียวอารีที่จริงถ้าไม่เกิดข่าวเช้าขึ้นมีบางเรื่องที่แม้แต่ตัวฉันเองก็ยังไม่รู้เลยนะหยางอันอวีอึ้งไปเสี่ยวอวีฉันถามพ่อแล้วเขาเป็นพ่อบุญธรรมของฉันจริงๆและเหอหานเชียนก็เป็นแม่ของฉัน เสียยงของฉันนั่วซีไร้เรี่ยวแรงตอนนี้กำลังคิดว่ามิน่าละพ่อถึงค้านเรื่องที่ฉันจะเข้าวงการมาตลอดหยางอันอารู้สึกปวดใจเมื่อได้ นินเสียงเหนื่อยล้าไร้เรี่ยวแรงนั้นพยายามเอ่ยปลอบด้วยเสียงอบอุ่น หัวซีเรื่องนี้นายไม่มีทางเลือกนายไม่ต้องเสียใจขนาดนั้นหรอกเสียใจเหรอเสี่ยวอวีฉันไม่รู้เลยว่าตอนนี้สภาพจิตใจตัวเองเป็นยังไงแค่รู้สึกเหนื่อยมากนิ้วซีลองคิดเรื่องที่ทำให้มีความสุขสิความสุขตอนที่นายขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีครั้ง แรก ฉันรอนายอยู่นะพี่ก็ด้วยแล้วก็แฟนคลับของนายอีกนายต้องลุกขึ้นมาสู้นะอย่างอันอาจพยายามปลุกใจอืมฉันรู้แต่ว่าอย่างเจวี่เขาฉันนั่วซีไม่ได้พูดออกไปแววตาของเขาเศร้าหมองดูหดหู่ลงไปมากตอนนี้จริงสิทำไมพวกเราถึงโทรหาพี่ไม่ติดละนิ้วซีนายละติดต่อเขาได้หรือยังฉันก็หาเขาไม่เจอฉันนั่วซีพูดเสียงแผ่วครั้งนี้อย่างเจเวียไม่ได้ออกโรงปกป้องเขาอีกทั้งไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆไม่เหลียวแลเขาเลยเขาพอจะเดาออกว่าเพราะอะไรเสี่ยววี่ที่จริงอย่างเจลไม่ได้สนใจผู้ชายแล้วก็ไม่ได้ชอบผู้ชายด้วย เขาต้องสืบทอดกิจการของตระกูลหยางต้องมีทายาทสืบตระกูลฉะนั้นฉันกับเขาฉันนั่วซีหัวเราะเยาะตัวเองเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่เริ่มแล้วเป็นไปได้สิ นั่วซีหยางอันอวีค้านขึ้นมาทันทีก่อนที่ฉันจะเจอเฉินเหยียนก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งฉันจะรักผู้ชายคนหนึ่งได้ดังนั้นฉันเชื่อว่าพี่จะต้องชอบในเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเพศหัวซีฉันไม่แน่ใจว่าเขาปฏิบัติตัวกับนายยังไงงั้นฉันจะเล่าท่าทางที่เขามีต่อฉันก็แล้วกันแม้ว่าบางครั้งพี่จะอารมณ์รุนแรงบางครั้งก็เป็นเหมือนเด็กเริ่มต้นก็คิดว่าตัวเองถูกเสมอชอบเอาความหวังของตัวเองไปจัดการคนอื่นชอบค้านเวลาฉันไปทำอะไรอย่างเช่นเรื่องเข้าวงการบันเทิงแต่ต่อมาเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองเขาเข้าใจและเคารพฉัน อันคนอื่นในครอบครัวเกลียดฉันรักฉันไม่ได้แต่เขาดูแลและปกป้องฉัน ในฐานะพี่ชายคนโตเพราะเขาเป็นห่วงฉันจนกระทั่งท่าทีที่เขามีต่อเฉินเหยียนก็ค่อยๆเปลี่ยนไปมีหลายครั้งที่ฉันคิดว่าเขาไม่รู้ว่าจะแสดงความรู้สึกออกมายังไง หยางอันอวีพูดช้าๆตอนนี้เขาสามารถพูดถึงหยางเจวี่ ในฐานะพี่ชายจากใจจริงได้แล้วนั่วซีนายเป็นคนฉลาด ตอนนี้ดึงความมั่นใจและความกล้าของนายออกมาไม่ต้องกลัวหยางอันอาให้กำลังใจอีกครั้งพี่ฉันเป็นคนรักษาคำพูดต่อไปเขาต้องทำดีกับนายมากแน่ๆฟังจบฉันนั่วซีก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากแววตาเขาเปลี่ยนไปจิตใจแน่วแน่ขึ้นเสี่ยวอวีขอบคุณมากฉันเข้าใจแล้วว่าควรทำยังไง หลังจากคุยโทรศัพท์กับฉันนั่วซีจบหยางอันอวีก็รับสายอี้เฉินเหยียนเสี่ยวอวีนายตามหาหยางเจวียอยู่ใช่ไหม อ้ำเฉินเหยียนคุณรู้แล้วหรือว่าพี่เป็นอะไร หยางอันอารีถามด้วยความร้อนใจ ผมไม่เชื่อว่าเขาจะป่วยปกติสาเหตุและเหตุผลที่บอกคุณหนอ ก็มักจะเป็นเรื่องโกหกเขาน่าจะถูกคุณนายหยางขังไว้หา หยางอันอวีตกใจมากทำไมถึงจากข่าวที่ลี่เย่รู้มามีคนถ่ายรูปหยางเจวี่อยู่กับฉินนั่วซีไว้เยอะมากแล้วก็แอบส่งไปให้คุณนายหยางเพื่อขู่เธออย่างนี้นี่เองหยางอันอวีขมวดคิ้วดูท่าครั้งนี้คุณนายหยางจะโกรธจริงงอไม่อย่างนั้นคงไม่ใช้วิธีรุนแรงแบบนี้หรอกเฉินเหยียนคิดว่าผมต้องพานิ้วชี้ไปเจอเธออืมเสี่ยวอวีนายละงอมือทำขนาดนี้ฉันก็จะช่วยนายเองขอบคุณนะเฉินเหยียนหยางอันอวียิ้มบางคนโง่อี้เฉินเหยียนหัวเราะก่อนพูดเสียงนุ่มต้องขอบคุณอะไรกันพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคำพูดง่ายๆเพียงประโยคเดียวของเขาแต่หยางอันอวีกลับรู้สึกซาบซึ้งอย่างมากจำได้ว่าเมื่อนานมาแล้ว ท่านแม่ทัพก็เคยพูดแบบนี้กับเขาแต่ว่าเวลานี้ประโยคนี้พิเศษและสำคัญกว่ามากอืมเฉินเหยียนพวกเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันไปตลอดกาลยังดีที่ถ่ายฉากสำคัญของมิชไปเกือบหมดแล้วตอนนี้คิวถ่ายของหยางอันอวีจึงไม่ค่อยแน่ นอช่วงนี้เขาดูใจลอยแถมยังจะขอลางานอีกสองวันและผู้กำกับฟูก็ใจกว้างเสียด้วยหยางอันอวีและฉินนั่วชีอาศัยช่วงเวลานี้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเมืองเอสเตรียมแอบกลับไปอย่างเงียบๆต้องไปพบคุณในตระกูลอย่างให้ได้นี่ควรเป็นการเดินทางลับๆและรวดเร็วขณะที่พวกเขาเพิ่งลงจากเครื่องสนามบินในเมืองเอสก็แน่นขนาดไม่เพียงอแต่มีแฟนคลับกลุ่มใหญ่มาดักรอแต่ยังมีสื่อและนักข่าวมารอทำข่าวอีกตั้งแต่มีแฟนดุงดูอยู่รู้ว่าเป็นสินนั่วซีที่มีข่าวเช้าเมื่อสองวันก่อนก็เกิดสนใจขึ้นมาทางออกจึงถูกกลุ่มคนดักไว้ทุกทางหลังจากที่ ณฉันนั่วซีปรากฏตัวเสียงก็อึกทึกดังสนั่นหวั่นไหวฉินวซีสวมแว่นดำและหน้ากากก็ปิดบังความอ่อนแอไม่อยู่บรรดาแฟนคลับก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดบางคนไม่ได้รู้สึกสงสารเอาแต่ร้องหาคำอธิบายจากเขาพวกนักข่าวต่างแย่งกันยิ่งถามคำถามใจดำบอดี้การ์ดที่คอยดูแลความเรียบร้อยพากันปวดเสียงเวียนกล้าวด่าว่าเหล่าแฟน คลับด้วยใบหน้าเย็นชาท่ามกลางการดึงและการผลักกันสาวๆหลายคนที่อยู่ข้างหน้าแทบจะพากันล้มไปตามๆกันเห็นอย่างนั้นแล้วฉินวซีก็รีบไปประคองด้านหน้าไว้แต่กลับมีคนอาศัยช่วงชุลมุนยื่นมือออกมาคิดจะจับหน้าและดึงผมเขาอย่างอันอาจที่อยู่ข้างฉันโนซีมีปฏิกิริยาไวมากเขารีบดึงฉินวซีให้ถอยออกมาหัวซีระวังหน่อยอย่างอันอวีที่สวมแว่นดำและหน้ากากเหมือนกันมองฉินโนซีด้วยสายตามีเลสไนเขารู้ว่าแฟนคลับบางคนคลั่งไคล้มากยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เป็นช่วงพีคไม่รู้ว่าแฟนคลับที่เปลี่ยนเป็นแอนตี้แฟนจะทำอะไรบ้าง ข้างๆนั่นหยางอันอาใช่ไหมวินาทีต่อมาก็มีคนจำหยางอันอวีได้ใช่แล้วเหมือนเขาเลย อายยยหยางอันอาจริงๆด้วย ผู้คนยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น ในนั้นมีแฟนคลับของหยางอันอาอยู่ด้วยหยางอันอวี ขอถามถึงเหตุผลที่คุณปกป้องฉันนวดซีหน่อยนี่เป็นเพราะมิตรภาพของเพื่อนจริงๆหรือว่าที่แท้เบื้องหลังของฉินนวดซีนั้นมีผู้บริหารระดับสูงของช่างหวนอยู่คุณเองก็ไม่ถือสาเหมือนกันหยางอันอกลอกตาไปมารู้สึกกลุ้มใจทำไมพวกนักข่าวชอบถามอะไรที่ล่อแหลมแบบนี้นะแต่เขาก็ขี้เกียจสนใจคนพวกนี้แล้วตอนนี้คิดเพียงแต่ว่าเขาและฉันนวดสีต้องออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดสนามบินมีทั้งคนดีและเลวปะปนกันไปเซนและถังกัวยืนอยู่ข้างหยางอันอวี ชี้เซนมองสถานการณ์โดยรอบก่อนเอ่ยเตือนเสียงครึมระวังหน่อยระวังความปลอดภัยด้วยอืมรู้แล้ว ทางอันอพยักหน้าเขาเองก็รู้ว่านอกจากแฟนคลับที่ไร้เหตุผลแล้ว ก็ยังมีแอนตี้แฟนอีกพวกหนึ่งด้วยพวกเขาไม่เพียงแรงน่ากลัวไปให้ดาราแต่ยังสะกดรอยตามแถมยังถือมีดเข้าไปงานอีเวนต์อีกด้วยน่ากลัวมากในตอนนั้นเอง ถัด งบวอยกมือตบหน้าอกพี่วางใจเถอะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆผมจะปกป้องพี่และคุณชายสุดชีวิตเฟงแล้วเซนก็อุ่นใจขึ้นการเดินออกจากสนามบินนั้นไม่ง่ายเลยเพราะกลุ่มคนข้างหลังหยางอันอวีและฉันนวดซีถูกบอดี้การ์ดขวางไว้จึงตามมาไม่ได้มองรถสองดันที่จอดอยู่ข้างหน้าหยางออันอาก็เปลี่ยนใจนิวซีรีบสลับตัวกันเถอะหมายความว่ายังไงฉันนวดซีไม่เข้าใจทางอันอาพยักหน้าเขาเองก็รู้ว่านอกจากแฟนคลับที่ไร้เหตุผลแล้ว ก็ยังมีแอนตี้แฟนอีกพวกหนึ่งด้วยพวกเขาไม่เพียงแรงน่ากลัวไปให้ดาราแต่ยังสะกดรอยตามแถมยังถือมีดเข้าไปงานอีเวนต์อีกด้วยน่ากลัวมากในตอนนั้นเองถังกัวยกมือตบหน้าอกพี่วางใจเธอถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆผมจะปกป้องพี่และคุณชายสุดชีวิตเฟงแล้วเซนก็อุ่นใจขึ้นการเดินออกจากสนามบินนอนั้นไม่ง่ายเลยเพราะกลุ่มคนข้างหลังหยางอันอวีและฉันนวซีถูกบอดี้การ์ดขวางไว้จึงตามมาไม่ได้มองรถสองดันที่จอดอยู่ข้างนอก หาหยางอันอาก็เปลี่ยนใจ พวกเขาบ้าเกินไปแล้วโนซีเมื่อกี้ฉันเห็นสายตาที่จ้องมาที่นายดักโกรธแค้นมากพวกเขาไม่มีทางปล่อยนายง่ายๆแน่ ฉะนั้นพวกเราต้องแบ่งเป็นสองทางให้เซนและถังกูไปกับนายฉันจะปลอมเป็นนายถึงความสนใจพวกเขาบนรถฉันคนไม่ต้องเยอะจะดีที่สุด ให้ฉันไปกับคนขับแค่สองคนก็พอฟังจบฉันนวดซีก็ส่ายหน้าทันทีไม่ได้เสียวิฉันกลัวนายจะเกิดเรื่องเซนก็ขมวดคิ้วทันทีถังกวดดึงหยางอันอวีไว้ด้วยความกังวลคุณชายยังไงก็ให้ผมไปด้วยเถอะเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วว่านายกับเซนอยู่ข้างๆฉัน จำนายได้แล้วอีกอย่างคนเยอะก็เกิดเรื่องไม่ดีได้ง่ายหยางอันอาตบไหล่ถังกัวไม่ต้องกลัวฉันแรงเยอะกว่านายนะพูดจบเขาก็ขยิบตาให้ถังกัวเวลาเช่นนี้คุณชายก็ยังทำร้ายตัวเองอีกนิ้วนายไม่ต้องกังวลมากไปไม่มีอะไรหรอกอีกเดี๋ยวเราก็เจอกันแล้วไม่รอให้พวกเขาได้ทันพูดอะไรหยางอันอวีก็เข้าไปนั่งในรถคันแรก แอ ลัวหยางอันอวีและฉินนั่วซีแยกกันนั่งรถไปคนละทางเส้นทางที่หยางอันอารีไปมีคนเข้าใจว่าเขาเป็นฉินนั่วซีจึงขับรถตามมาอย่างบ้าคลั่งเพื่อสะบัดพวกเขาให้หลุดจึงขับรถเร็วขึ้นเรื่อยๆจู่ๆหยางอันอารีก็คุ้นเคยกับความเร็วแบบนี้เหมือนว่าเคยผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งจากนั้นเขาก็ปวดหัวขึ้นมาอีกครั้งอาก ทันใดนั้นหยางอันอวีที่นั่งอยู่ข้างคนขับก็บีบหัวตัวเองร้องเสียงดังคนขับที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ตกใจถามด้วยความกังวล ครับคุณหยางเป็นอะไรไปครับหยางอันอวีปวดหัวแทบจะระเบิดริมฝีปากกลางถูกกัดจนขาวซีด ไม่สามารถตอบอะไรได้ความทรงจำต่างๆกลับเข้ามาเขาทุบหัวตัวเองไม่หยุดเหงื่อไหลท่วมตัวคุณหยางคุณหยาง คุณเป็นอะไรกันแน่คนขับรถตกใจหน้าซีดจนไม่สามารถบังคับรถได้ในที่สุดความทรงจำในอดีตที่หายไปก็กลับมาอย่างอันอวีไม่ดิ้นรนอีกต่อไปเขาจำทั้งงอหมดได้แล้วทางตาปิดชิ้นดวงตาของหยางอันอวีมีน้ำตาคลออยู่ในยามที่พึมพำกับตัวเองที่แท้ที่แท้พวกเราก็รู้จักกันต้าอวีอ่าอะไรนะครับคุณหยางคุณพูดอะไรนะคนขับรถไม่เข้าใจหยางอันอวีเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นรถบรรทุกคันใหญ่อยู่ข้างหน้าเขารีบกดหัวคนขับที่อยู่ข้างๆหมอบลงเร็วจากนั้นหยางอันอวีก็ได้ยินเสียงในหูดังขึ้นเขารู้สึกถึงแสงสีแดงที่สาดอยู่ณข้างหน้าแล้วก็หมดสติไป